สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องครูหนานจ๊ะว๊ะวันนี้ อี พี สองนะครับ เริ่มต้นด้วยการกินอาหารร่วมกันในห้องนะครับ
ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายอยากให้สังคม
วันนี้มีเมนูไก่ย่างส้มตำ ยำ
เชิญมารับชมช่องคุณานจ๊ะว๊ะ
โอ้ยแบมกินได้กินมากเหรอ
ครูก็ได้
แบมกินนะ
เป็นคนเฉยๆเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณานจ๊ะว๊ะ
เอ็ดครูแหววเลย สามสิบเจ็ดครูเพศลงค่ะ หมายเลขสี่สิบหกค่ะครูปายค่ะเก้าครูเพชรครับมานี่ก่อนเด้ นักเรียนคะอย่าเพิ่งค่ะคุณครู โชว์รางวัลไม่ทัน แป๊บนึงนะคะเปิดค่ะเปิดมาค่ะ
โชว์ของขวัญหน่อยดิ
หกสิบหกครูสงกรานต์ค่ะ ร้อยเจ็ดครูสงกรานต์ค่ะ เจ็ดสิบสี่ครูปายค่ะมาเลยสี่สิบเก้าครูแหววค่ะ เปิดครับเปิด หกสิบเอ็ดไปหาครูปายค่ะเจ็ดสิบครูเปรมค่ะ ร้อยสิบเอ็ดครูเปรมครูสงกรานต์เลยค่ะ สามสิบสองไปที่ครูเพชรเลย หกสิบสี่ไปหาที่ครูปายเลยค่ะ อันคุณครูเหลือหกหรือว่าเก้า เลขหมายเลขไอ้อย่างเจ้าเอาว่าหกหรือเก้า หก อ่ามา ห้าสิบค่ะครูปายเนี่ยค่ะ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
หนึ่งร้อยสิบสองที่ครูสงกรานต์เลยลูกหกสิบห้าครูครูปายค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบครูสงกรานต์
เออ แก้วมอบรางวัลให้กับน้องๆในระดับชั้นอนุบาลที่ร่วมแสดงในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะแล้วก็ร่วมบันทึกภาพนะคะ ขอรบกวน
น้องนักแสดงในระดับชั้นอนุบาลที่มาแสดงในวันนี้นะคะค่ะเด็กๆคะ
ต้องแบบนี้หน้าใส
พิเศษอีกนะคะในช่วงท้ายนะคะค่ะลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญคุณครูกิ่งแก้วไหลเครือนะคะจับฉลากของรางวัลให้กับเด็กๆนะคะทั้งหมดห้ารายการค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ อันนี้เรียกว่าตัวอะไรตัวอะไร อ้าวครูไม่รู้จักหรอกแต่คนที่ได้คือ
เด็กชายธนกฤษโพธาสุขค่ะ ธนกฤษโพธาสุข
ธนกิจ อ่ามาแล้ว
ได้รับรางวัล ให้ค่ะ
ค่ะเด็กๆคะ
ขนอค่ะ สกลวัฒน์ขนอมาไหมคะ
อ๋อ รางวัลที่สามเป็นรางวัลแบบมินิมอลมินิมอลนะคะมีไก่จากโรงเรียนไปเลยแก้วใสๆจากคุณครูกิ่งแก้ว
ค่ะเด็กชายชยานนท์สมบูรณ์โสดค่ะชยานนท์สมบูรณ์โสดมาไหมคะ
พระยานสมบูรณ์โส
เข้ามาค่ะ
อ่ามาแล้วอ้าวพอดีพอดีกับตัวเลยนะคะเด็กๆแก้วน้ำนี้นอกจากได้ไปแล้วเด็กก็สามารถที่จะไปเติม รางวัลที่ห้า
อันนี้ อืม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 
รางวัลถัดไปค่ะเด็กๆคะเป็นกระปุกออมสินนะกระปุกออมสินเอาไว้ ฝากเงิน
อันนี้แหละค่ะ อุ้ยไข่หุ่มหล่น
อ่ารางวัลถัดไปเลยนะคะคือรางวัลที่เจ็ดค่ะเด็กๆคะกาน้ำนะกาฟ้านะคะ รางวัลที่เจ็ดค่ะได้มา
ขาดโรงเรียนหลายวัน เต้นเลยค่ะ เต้นเลยค่ะ
ใช่
อ่า
นักเรียนสุภาษา ค่ะ นักเรียนสุภาษาผมเรียกว่า ดั้งเดิมนะคะดั้งเดิมของคุณครูรณพจน์ ต่อไป พัดลมสิบหกนิ้ว
เออเป่ายาก
อ่ะเป่ายากเป่ายากถูกหนึ่งวัน ถูกหนึ่งวัน
เป่ายากอยากได้ไหมเอ่ยลูก
พงศ์
เด็กชายอัธพล
จัน
จันลอย ขอบคุณครูรณพจน์เป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปสองรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายเราจะเชิญท่านผอนะคะ
ขอเชิญท่านผอนะคะพัดลมสิบหกนิ้ว
ได้อะไรครับ
พัดลมและจักรยาน
ก่อนนะคะคุณ
ค่ะ พัดลมก่อนเนาะ พัดลมก่อนนะคะ
เรามาถ่ายรูปกันนะ
เลขที่ออก
น้องแพรได้อะไร
เด็กหญิงนะคะเด็กหญิง
ได้ทุกอย่าง
เด็กหญิงค่ะเด็กหญิง
พิยธิดายาอินค่ะ ป สี่ค่ะอยู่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 
แสดงว่าบักให้งามละบักให้ทายละ
สุดท้ายนะคะ
นพศ
สุดท้าย ใครยังไม่
ใครได้อะไรบ้าง โชว์หน่อยใครได้อะไรบ้าง
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ เป็นจักรยาน
ใครได้อะไรบ้าง
จะได้ปั่นจากโรงเรียนไปบ้านนะคะ
ได้ทุกอย่าง
ยานจักรยาน
รางวัลได้แก่มีคนเล่นเวทมนต์นะคะใส่
เอา ทางนี้ล่ะใครได้อะไรบ้าง
ขอดังๆเลยค่ะ
โอ้ย
ได้แก่
แสดงความเป็นเจ้าของเดี๋ยวนี้
ป๊อก
ฮะ
ไปเลยค่ะ ไป ค่ะ รับไปสอง
ยังไม่ไปไหนค่ะเย็นๆค่ะ พี่มัธยมใจเย็นๆค่ะ คนละ ยี่สิบชิ้นมาแลกขนมนะคะเก็บมาเลยใครอยากได้ขนมช่วยกัน
มาได้ ได้แล้วเข้าแถวนะคะ
นักเรียน
ของนักเรียนชายมัธยมนี้ถูกค่ะ
ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเลิกงานนะครับ
นักเรียนชาย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พบไก่
อี พี สอง
ไปเก็บขยะได้มาแลกขนมได้ที่ครูปายครูนิตยาครูเก๋
ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับดู เสร็จสิ้นแล้วครับ อี พี สอง
นะคะครู อะไรนะครูแล้ว
เราจะฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ อี พี สอง ของการ
ครูของนะคะครูสงกรานต์นะคะยี่สิบชิ้น
ของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับสำหรับช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะขอปิดบรรยากาศไว้แค่นี้นะครับดูบรรยากาศการเลิกลาครับ เก็บของไผ่ของมันเนอะเจ้าซัน ไอ้ซันได้ไร ไอ้ซันได้พัดลมเหรอ เยี่ยมมาก ครับผมนี่สำหรับ อี พี สอง
เอาเข้าแถวด้วยนะคะเข้าแถว
ของการ
นักเรียนชายมัธยม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้นะครับ
ไก่นั่งข้างเวทีหน่อย
ช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะขอฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปด้วยบรรยากาศการเลิกลาแบบนี้นะครับสวัสดีครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันปีหน้า ครับผมสำหรับ อี พี สอง ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ SPYN โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางนอมนะครับก็ มีความสนุกสนานเฮฮาของนักเรียนมีความสุขให้เต็มที่นะครับวันนี้ทุกคนก็ ต่างแสดงนะครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆอนุบาลจนไปถึงพี่มสามนะครับก็ ร่วมกันนะครับสนุกสนานเฮฮาตามภาษาของ เด็กๆวัยรุ่นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคุณหนานแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ มุมกล้องไม่ดีหรือว่ากล้องไม่นิ่งอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับครูหนานพร้อมที่จะแก้ไขนะครับเพื่อที่จะทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีปีใหม่ครับ